I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะและเกม Index Imaginary Fest กันนะครับผมในรอบนี้เนี่ยเราก็จะมาดูข้อมูลของกิจกรรมใหม่กันนะครับผมที่ได้มีการเปิดตัวกันมาในวันที่ หนึ่ง เมษายนนั่นเองครับผม โดยกิจกรรมใหม่ตัวนี้ก็คือกิจกรรมแคมเปญ หนึ่งพัน วันนั่นเองครับผม ตัวเกม Index Imaginary Fest นั้นตอนนี้นะครับผมก็ได้มีการเปิดตัวมาให้บริการเนี่ยครบ หนึ่งพัน วันพอดีนั่นเองครับผม ก็เลยได้มีการจัดแคมเปญตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งได้มีการแจกของต่างๆมากมายเลยครับผม ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ในช่วงนี้เนี่ยก็ล็อกอินทุกวันไม่ขาดสายได้เพชรเยอะอย่างแน่นอนครับผม โดยตัวกิจกรรมตัวแรกเลยนะครับผมก็คือจะมีการแจกตัวของเพชรเกโคตะมานะครับผม หนึ่งพัน เพชรทันทีนั่นเองครับผม ซึ่งก็เราสามารถที่จะได้จากการล็อกอินวันแรกเลยนะครับผมตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนั่นเองครับต่อมาก็คือกิจกรรมที่สองครับผมเป็นกิจกรรมล็อกอินรายวัน โดยกิจกรรมล็อกอินรายวันนี้ถ้าเราล็อกอินครบทุกวัน เราก็จะได้เพชรเกโคตะไปอีก หนึ่งพัน เพชรเช่นเดียวกันครับแหมมันแจกมา สองพัน แล้วนะเว้ยในจุดนี้ ต่อมาครับผมเป็นกิจกรรมที่สามก็คือการลงเล่น quest พิเศษครับในการลงเล่น quest พิเศษนี้เราก็จะได้ตัวของเพชรมาเพิ่มอีกเหมือนกันครับผมเป็น หนึ่งพัน เพชรเช่นเดียวกัน ก็มาถึง สามพัน แล้วนะครับผมในจุดๆนี้มันแจกเยอะไปไหนวะเนี่ยก็น่ามันคือเกมที่รักเรายกเว้นว่ากาชามันก็เกินนิดๆต่อไปเป็นกิจกรรมที่สี่ครับผมสุ่มกาชาฟรีครับผมวันละสิบโลตลอดระยะเวลากิจกรรมครับผมวันละสิบโลนะครับระยะเวลาก็คือวันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่หกเมษายนนั่นเองครับต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่ห้าครับผม Daily Mission Bonus โดยจะเป็นการทำระยะเวลา สามสิบ วันนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมครับผมเกโคตะที่เราจะได้เนี่ยก็คือ เก้าพันหกร้อย เพชรนั่นเองครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะอีเวนต์ช่วงนี้นี่มันแจกเพชรหลักหมื่นเลยนี่หว่า <laughs> ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนสุดท้ายครับผมที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาก็คืออีเวนต์ตัวใหม่นั่นเองครับผมอีเวนต์ตัวใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกันกับตัวละครใหม่นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวละครแจกฟรีนั่นเองครับผมก็คือด้วงคาคิเนะเทโตคุศูนย์ห้านั่นเองครับผมมาด้วงคนดีของเรานั่นเองครับผมสำหรับคนที่ดูในเรื่องโทรุก็น่าจะรู้จักตัวนี้กันดีโดยตัวนี้นะครับผมจะมาเป็นตัว support แจกอีเวนต์ตัวละครจะเป็นสีเหลืองนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะได้ตัวละครนี้ทันทีนะครับผมจากการลงเล่นอีเวนต์แล้วการลงเล่นอีเวนต์ต่อเนื่องก็จะเป็นการเก็บดาวของตัวละครนะครับผมให้กลายเป็นหกดาวนั่นเองครับขยันลงเล่นไว้เลยน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแจกฟรีที่ดีอีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคเราก็มาดู status ของตัวละครตัวนี้กันนะครับผมตามที่บอกครับผมว่าตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับผมเน้นการโจมตีพลังงานเป็นหลักนะครับเลือดจะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปด ความแม่นยำจะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของ skill แล้วก็เรื่องของ damage การโจมตีซะมากกว่า damage การโจมตีจะเน้นในการโจมตีพลังงานเป็นหลักจะอยู่ที่ หกพัน หกร้อยสี่สิบหก การโจมตีกายภาพจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบสาม การป้องกันจะเน้นการป้องกันพลังงานเป็นหลักจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบสอง และการป้องกันกายภาพจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตัวนี้เน้น damage นะครับ ส่วนในเรื่องของ skill ตัวนี้เนี่ยจะมี skill เพียงแค่ skill เดียวเท่านั้น แต่เขาบอกเลยว่า skill ดีมากนะครับผม ตัวของ skill นะครับผมจะเป็น skill ที่สามารถใช้ได้ ห้า ครั้ง ห้า turn นะครับผม ซึ่งจะเปิดใช้งานตั้งแต่เริ่มต้น turn นั่นเองครับผม มีระยะเวลานานอยู่พอสมควรเลย โดยรูปแบบของตัว skill นั้นจะส่งผลอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับผมก็คือเพิ่มพลังในการโจมตีพลังงานขึ้นเล็กน้อยให้กับทุกคนในทีม และมอบ skill damage cut ให้กับทุกคนในทีมนะครับผมก็คือ skill ตัด damage ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามนั้นโจมตีมา damage จะถูกลดทอนลงนั่นเองครับ ผลของตัว skill นั้นจะอยู่ หนึ่ง turn นะครับผมแต่ตามที่บอกไว้ว่ามันสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง ห้า turn นะครับผมโดยรวมก็คือ ห้า turn นั่นเองครับต่อไปจะเป็น passive ครับผมตามที่บอกไว้ว่าตัวนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นอีเวนต์นะครับผมเราสามารถที่จะได้ตัวละครตัวนี้ สาม ดาวทันทีนั่นเองครับผมการลงเล่นอีเวนต์ต่อจะเป็นการเก็บดาวซึ่งก็คือการปลด passive นั่นเอง passive เก็บง่ายครับผม passive ตัวที่ หนึ่ง ก็คือเพิ่ม damage การโจมตีพลังงานขึ้นมาเป็นระดับกลาง ในส่วนของ passive ที่ สอง ก็คือเพิ่มอัตราการหลบหลีก critical และเพิ่มพลังป้องกันพลังงานขึ้นมาเป็นระดับกลางนั่นเองครับผมถือว่าตัวนี้เป็นของดีนะหลักๆแล้วนะครับผมจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือในเรื่องของ skill ที่จะเพิ่ม damage การโจมตีให้กับทุกคนในทีมถึงแม้ว่าจะเป็นเล็กน้อยก็ตาม ส่วนอีกอันนึงคือ damage cut ซึ่งจะลดทอน damage การโจมตีของฝั่งตรงข้ามมามันถือว่าช่วยได้มากเลยนะครับผมในจุดๆนี้อีกทั้งมันอยู่ถึง ห้า turn เหลือเฟือมากเลยครับผมในการใช้งานก็นะตัวละครแจกฟรีมักจะเป็นของดีเสมอนะครับผมในเกมนี้เนี่ยแหมเป็นเรื่องปกติมากเลยอะนะตัวละครด้วง ศูนย์ห้า ก็จะมี status อยู่เท่านี้นะครับผมเป็นไปได้เล่นอีเวนต์เก็บไปเลยครับผมต่อมาเนี่ยในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมจะมีการอัปเดตเนื้อเรื่องของเกมเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับผมโดยจะเป็นบทเร็วกันที่ต่อจากบท Silent Party นั่นเองครับแล้วส่วนสุดท้ายครับผมซึ่งจะมีมาประจำเลยก็คืออีเวนต์ Comeback Login นั่นเองครับผมโดยอีเวนต์นี้เนี่ยมาประจำอยู่แล้วทุกครั้งที่ได้มีการอัปเดต patch ซึ่งมันคืออีเวนต์สำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมนี้แล้วไม่ได้เข้าเล่นเกมเป็นเวลา สามสิบ วัน พอกลับเข้ามาเล่นเกมจะมีการแจกเพชรให้กับคนที่เล่นเกมนี้นั่นเองครับผมซึ่งถือว่าเป็นของดีสำหรับคนที่แบบว่าเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วอยากกลับมาเล่นใหม่ แต่ว่าเพชรเนี่ยจะเก็บทันไหมเขาก็จะมีเพชรแจกมาให้ในส่วนนี้นั่นเองครับผมส่วนคนที่ login เป็นประจำอยู่แล้วก็จะไม่ได้ในส่วนนี้นะครับต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับผมของการอัปเดตในครั้งนี้ก็คือ ตัวของกาชาฉลองครบรอบ สิบห้า ปีเปิดแล้วนะครับผมเราสามารถไปสุ่มได้นะครับผมซึ่งก็จะมีของอยู่มากมายรวมไปถึงตั๋วการันตี สาม ดาว หนึ่ง ใบด้วยนะครับผมอยู่ในกาชา สิบห้า ปี กาชาเปิดให้สุ่มแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปสุ่มซะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนนะครับผมโอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับการอัปเดต patch ใหม่ในครั้งนี้ ส่วนตัวละครนะครับผมที่ได้เข้ามาเป็นตู้กาชาเนี่ยมันเป็นตัวละคร rerun ซะส่วนใหญ่นะครับผมตัวละครที่ไม่ใช่ rerun ก็มีอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราคงจะทำตัวละครพวกนี้แยกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับผมในเรื่องของ status อนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。